โอ้โห
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะฮะมาดักบังลันนะครับเขาเรียกว่าไอจูเนาะ จูปลาไหลนะครับวันนี้เราก็จะใช้เป็นเหยื่อเขียดนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมจะเหน็บไว้ตรงนี้นะฮะตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ไว้ในนี้สามตัวแล้วไปดักกันเลย อืมมันหมานครับวันนี้ ตั้งไว้แค่นี้ก็พอแล้วฮะ ไป วันนี้นะครับเราก็จะใส่ทั้งหมดสี่หลังนะฮะ สเต็ปเดิมนี่ เอาไว้ปากหนึ่งไป หันปากนี่นะฮะปากรูเข้ามันออกข้างนอกนะครับ นี่ไป ใส่เหยื่อเขียดแบบสี่ห้าตัวเลยนะฮะ <laughs> แปลว่าใส่เยอะมาก ไป วันนี้ก็จะมาค่ำหน่อยนะครับทุกคน พอดีซ่อมบ้างลันนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกบังลันหรือว่าไอจูนะฮะเพื่อน ผมดักเป็นอย่างเดียว <laughs> บังลันหรือจูก็ไม่รู้ ไป ไปเพื่อนๆดักหลังสุดท้ายกันครับ วันนี้เรามีแค่สี่หลังเอง แถวนี้น่าจะเยอะครับปลาไหล พันไว้ให้ดีอย่าให้มันล้มนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันครับว่าจะหมานไหมไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับเริ่มสายแล้วฮะแต่วันนี้คืม มายามหลังแรกกันเลยครับล้มเป็นแงงเลย <laughs> ไหนดูดิเป็นยังไง หนักไหม โอ้ยเจอแล้วฮะตัวยังใหญ่เลยเพื่อนๆผมเห็นแล้วไอ้เหลืองหนึ่งแต้มครับไป หลังที่สองจะเป็นยังไง อุ้ยเบาครับ หลังที่สามครับผมอุ้ยนก โอ้ยมันมาน โอ้เบา หลังสุดท้าย โอ้ โล่งฮะไปดูตัวนั้นกันครับว่าจะตัวใหญ่ไหมไป นี่ครับ บางลันไม่ใช่เขาเรียกว่าไซหรือเปล่าฮะสี่หลังครับโอ้โหตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆ ดู โอ้โหตัวยังใหญ่เลยครับโอ้โหตัวเดียวโอ้โห ตัวสวยเลยฮะ พอได้ผัดครับผม นี่นะฮะเพื่อนๆวันนี้ก็ได้แค่ตัวเดียวนะครับแต่ก็คุ้มนะครับตัวใหญ่มากเพราะว่า ดักไปสี่หลังเข้าแค่หลังเดียวก็ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบีบ้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไอไหลหนึ่งตัวครับ เต็มเครื่อง